สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป นะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผมพญาฉัตรทัน นะครับผมพญาฉัตรทันเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ตระกูลช้างนะครับผมอันนี้ต้นใหญ่มากนะฮะต้นใหญ่มาก พญาฉัตรทันเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมดอกหอมนะครับผม ดอกช่อใหญ่อลังการสีเหลืองนะครับผมลายจุกเสือนะ วันนี้ผมมีมาจัดจำหน่ายนะครับผมในราคากิโลกรัมละแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมใครอยากได้ต้นเล็กก็บอกใครอยากได้ต้นใหญ่ก็บอกนะครับผม กิโลกรัมละแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมกิโลกรัมละแปดร้อยบาทรวมส่งวันนี้โปรโมชั่นนะฮะสามกิโลนะครับผมสามกิโล สองพัน ส่งฟรี สามกิโล สองพัน ส่งฟรีใครรับสิบกิโลวันนี้ผมคิดแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผมใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเนี่ยครับผมฝักเก่าเขาเขาออกดอกแล้วดอกจะใหญ่มากนะครับผมดอกใหญ่อลังการมากกอนี้นะครับผมหนักตึ้งเลยนะครับผม ใครสนใจเอื้องพญาฉัตรทันนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้หายากนะครับผมหนึ่งกิโลวันนี้ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งกิโลวันนี้ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่แปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมแปดร้อยบาทส่งฟรีใครรับสามกิโล สองพัน บาทใครรับสิบกิโลวันนี้รับไป ห้าพัน บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมพญาฉัตรทันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมให้ท่านไปปลูกถึงบ้านนะครับผมใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับใครอยากได้กล้วยไม้ป่าแท้หลากหลายชนิดไปปลูกนะครับผมปลายฝนต้นหนาวกล้วยไม้ป่าแท้เริ่มออกดอกแล้วนะครับผม เนี่ยครับผม ใบสวยเลยนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมส่งฟรีรวมส่งด้วยนะครับผมใครรับสามกิโล สองพัน ใครรับสิบกิโลวันนี้พิเศษเลยรวมส่ง ห้าพัน บาทนะครับผมสุดคุ้มนะครับผมพญาฉัตรทันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ